สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจร้านนานาฟาร์มทุกท่านนะครับ วันนี้ก็หลังจากไม่ได้ถ่ายคลิปมานานนะครับ มุ่งมั่นกับการทำวัวประกวด หลายๆสนามนะครับที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาจนถึงเดือน ปลายเดือนกุมภานะครับ ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ บทสรุปของวัวประกวดของร้านนานาฟาร์มเราก็จะทำอีกคลิป ให้ดูนะครับ ว่าสรุปแล้วเราได้รางวัลอะไรบ้างนะครับ วันนี้เราจะมาถ่ายวัว ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Beef Master นะครับ ถ้าใครดูคลิปเก่าๆ ก็จะจำกันได้ดีนะครับ ว่าตัวนี้ชื่อว่าน้องหมีภูนะครับ น้องหมีภูนะครับ น้องหมีภูตอนนี้ได้กลับมาที่คอกกันแล้วนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ ครับ ตอนนี้กลับมา เอาไปประกวด1ตัวนะครับ แต่กลับมา อยู่ในท้องอีก1ตัวนะครับ ตอนนี้น้องได้เป็น แม่อุ้มท้องแล้วนะครับ แม่อุ้มท้องแล้วนะครับ น้องหมีภูตอนนี้นะครับ เป็น Beef Master C1 นะครับ เราได้ขึ้นจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกออกมานะครับก็จะเป็น C2 นะครับ เป็น Beef Master C2 นะครับ หวังว่าจะเป็นเพศเมียนะครับ ผมในอนาคตเพื่อจะได้ทำสายประกวดอีกนะครับ ตอนนี้น้องหมีภูก็กลับมาอยู่กับเราได้ประมาณเกือบ 2 อาทิตย์นะครับ 2 อาทิตย์นะครับ ในคอกวัวเล็กๆคอกวัวนานาฟาร์มของเรานะครับ ตอนนี้ ตั้งท้องกันอีก2ตัวนะครับ ตัวนู้นนะครับ น้องปีใหม่นะครับ ก็ตั้งท้องเป็นราเบนนะครับ ท้องได้2เดือนนะครับ ตั้งท้องราเบนนะครับ ส่วนตัวนู้นนะครับ น้องไข่ตุ๋นนะครับ ตอนนี้ก็ตั้งท้องอยู่ครับ ท้องราเบนเหมือนกันนะครับ อีก1ตัวนะครับ ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนั้นจะท้องแก่หน่อยนะครับ ตัวเล็กนะครับ แต่ว่าโครงสร้างเล็กแต่ว่าก็ท้องแล้วนะครับ เป็นท้องพ่อราเบนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ น้อง อมยิ้มนะครับ แม่อมยิ้มนะครับ ซึ่งมีลูกมาแล้ว3ตัวนะครับ เราเพิ่งผสมนอบาทเข้าไปนะครับ ก็รอกลับสัตว์เช็ครอบอีกทีนะครับ หวังว่าจะติดนะครับ หวังว่าจะติด ในส่วนของบรามันนะครับ หรือชาโลเล่ที่เราประกวด บางสนามนะครับ ก็จะไว้ฝั่งนู้นนะครับ ยังมีอีก2ตัวนะครับ เป็นชาโลเล่กับบรามันนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่โรงเรียนฝึกอีก2ตัวนะครับ เป็นตัวเล็กนะครับ ชื่อว่าโมจินะครับ กับวันด้านะครับ น้องวันด้านะครับ ก็ยังฝากให้กับโรงเรียนฝึกประกวด ในการ ทำประกวดอีกสักหน่อยนะครับ เพื่อเปิดฤดูกาลมามันจะได้ง่ายขึ้นในการเอาไปประกวดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เราก็กลับมาจากการประกวดแล้วนะครับ แล้วก็เอามาพักไว้ที่คอกเรานะครับ น้องหมีภูนะครับ น้องหมีภู Beef Master นะครับ อายุประมาณ 19-20 เดือนนะครับ ตัวนี้ ครับ เราก็จับผสมไปแล้วนะครับ ครับ สนใจนะครับ สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องวัวครับ โทรมาที่เบอร์ 092 707 6999 นะครับ ร้านนานาฟาร์ม อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ ขอบพระคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ